สวัสดีอีกครั้งครับกับ LINE Rangers ก็วันนี้เราจะพามาดูภาพในอดีตว่าทำไมผมถึงว่า เออ อ่ามันเก่ง ทำไมมันถึงเป็นตัวท็อปของยุคนั้นๆ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน และนอกจากตัวท็อปแล้วมันยังสร้างปัญหาบางอย่างอีก รอบนี้ผมให้ดูเต็มๆเลยนะครับ จะได้รับรู้แล้วผมคิดว่าสักพักทุกคนก็คงจะโดน อันไหนวะยี่สิบสี่นี่นะ ชนะด้วยนะ ชนะแล้วก็ยังรู้สึก โอ้โห อะไรวะ เอาอีกแล้วเหรอ ผมบอกสเปคมือถือก่อนนะครับ แพลตฟอร์ม S ครับ ก็เป็นน่าจะสองปีกว่าแล้ว แต่ผมเพิ่งซื้อมาไม่ไม่น่าจะถึงปี คือรอมันตกรุ่นราคาลดไง ลดเหลือเท่าไหร่นะ ห้าพันได้ เปิดขายใหม่หมื่นหนึ่ง สักพักลดเหลือห้าพัน ปีกว่าละลดเหลือเหลือห้าพัน สเปคก็แรมสองกิกครับ ซี พี ยู สองจุดสาม นะครับ แรงโคตร แต่ก็น่าจะเป็น ซี พี ยู ของรุ่นนั้นแหละนะ พอมายุคหลังๆมันก็แรงขึ้นแหละ มาจะเหลือแค่ หนึ่งจุดห้า อะไรพวกนี้ อ่างปะทะอ่างครับ ผมก็จะลองจากที่ว่าคือเน้นตั้งรับ ลองดูดิถ้าอยู่แค่ตรงเนี้ย แล้วก็ปั๊มเลือดปั๊มอะไรสู้กันไป ฝ่ายเขาก็มีอ่างนะครับ แต่เหมือนจะยังไม่ออก เนี่ย ตัวชนผมกากไปหน่อยก็ก็เถอะนะ และอ่างผมแม่งเอ้ย ไม่ค่อยอมตะเลยวะเออ ฟรีแล้ว อ่ะ ดูครับ ทั้งสองฝั่งมีอ่างทั้งคู่ครับ อันแรกที่อยากให้ดูก็คือ ความถึกของทั้งสองฝั่ง สูสีไหม คือไม่น่าจะฆ่ากันตายอ่ะ แล้วเราเห็นว่าพอฆ่ากันไม่ตายแล้วเกิดอะไรขึ้น อันนี้ผมต้องพัดมั้ง เพราะเหมือนโดนต้อนแล้วฆ่าเขาไม่ได้ไง เนี่ยเครื่องไง พอเราใช้อ่างเหมือนกันเนี่ย ทำไมอ่างฝ่ายเขามันติด skill ถี่จัง อ่างฝ่ายเราไม่ค่อยติด <laughs> งองแงเล็กๆ อ่านี่ครับปะทะกันแล้วครับเพื่อทั้งสองฝ่ายตายยากฝั่งหนึ่งก็ลิงเยอะเหลือเกิน เสกมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ฝั่งเราก็ตั้งรับอยู่หน้าฐานอมตะตลอดกาลแล้วล่ะ มีอ่างเป็นสิบเนี่ย คือ แต่ก็ยังมีตายอ่ะ อะไรวะ ผมก็งงอยู่เลย ไม่แฟร์เวลาผมไปสู้กับอ่างฝ่ายตรงข้ามทำไม มันอมตะตลอดอะฝั่งเราด้วยดิ ไม่ค่อยติดเลย แล้วดูดิครับ ดูจากนั้นเสร็จก็จะเห็นว่า เอ้ยผมชนะใช่ไหม <laughs> ไอเทมก็หมดแล้ว อ่าติดบ้างไม่ติดบ้างนะห้าวิเลยนะติดทีก็คุ้ม แล้วตั้งรับนี้เราได้เปรียบไงครับ เพราะเขาต้องวิ่งมาหาเราเราก็เสือขาวอัดกลับไปแต่เราอมตะตลอดกาลไง แล้วสักพักก็อย่างที่เห็นครับ รู้สึกยังไงบ้างดูคลิปอยู่เนี่ย <laughs> แล้วถ้าเครื่องน้องไม่แรงพอคิดว่าจะสู้ได้ไหม นี่เวลาผมกดปล่อยตัวผมต้องกดคลิกสองทีนะ เนี่ยดูตรงเนี้ยมันจะกิ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยผมต้องกดเนี่ยดูตรงกลางจอข้างบนนะครับ เวลาจะกดกดปล่อยตัวแต่ละทีผมต้องคลิกสองที ซึ่งปกติก็คลิกสองทีอยู่แล้วแต่พอเกิดเหตุการณ์เนี่ยต้องสามสี่ทีเลยครับรัวๆเลยครับ เนี่ยกดไล่รัวๆรัวๆทีละตัวทีละตัวอย่างนี้เลย เพราะไม่งั้นมันจะไม่ออกครับ เนี่ยไม่รู้มันเปลี่ยนทีมเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับก็ยากครับ เครื่องจะกระตุกขั้นสุดยอดเลยครับกับการมาของอ่างอีกครั้ง ก่อนหน้านี้ผมก็แนะนำอยู่ใช่ไหมว่าเจอลาโอก็กลัวมันนิดนึงอาสึกะก็น่ากลัวอย่าเจอพวกนี้เยอะแยะ เสือเอ้ยไปขาวดำ ถ้าเจอพวกนี้ก็ให้เลี่ยงๆบ้างเอออะไรประมาณเนี้ย ตอนนี้ก่อนหน้านี้ก็ไม่กลัวไอ้ตัวพวกนั้นแล้วครับ กลัวอ่างแล้วครับ กลัวอะไรไม่ได้กลัวแพ้ไม่ได้กลัวแพ้ว่าทีมสู้ไม่ไปได้นะกลัวเพราะเนี่ย เครื่องกระตุก แล้วสู้กันนานมากครับโอ้โหแบบอะไรวะ เนี่ยฝ่ายผมได้เปรียบเยอะแล้วนะครับแต่ก็ยังบุกขึ้นไปไม่ได้อะ เนี่ยชูที่ว่าทำไมเก่งไม่เก่งก็เนี่ยพอมีชูเยอะเห็นปะ มันเสือขาวแล้วอัดไม่ถึงชูไง คือถ้ามันสะสมตัวเองเยอะๆเนี่ยก็น่ากลัวอ่ะ ก็น่าจะหมดแล้วนะ เราตีกับอะไรอยู่วะ อ้าวทำไมถึงฐานแล้ววะ โอ้ ภาพค้างแล้วมั้งครับ ปกติผมน่าจะ ดันกลับไปแล้วล่ะดันกลับไปแล้วก็พอถึงฐานปุ๊บก็ระเบิดเลย พอเขาไม่ได้ออกตัวอะไรมาเพิ่มแล้ว เออเดี๋ยวไปดูทีมเขากัน มาสั้นๆครับก็ เหมือนให้เตรียมทำใจแล้วกันว่าคุณก็คงจะเจอเหมือนกัน <laughs> ไม่ต้องห่วง ดีถ้าเล่นบนคอมมันน่าจะพอไหวสเปคผมแรงพออยู่ แต่ถ้าเจอขนาดนั้นก็ไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าในมือถือนี่โอ้โห พี่ว่าเครื่องพี่สเปคแรงแล้วแล้วนะ ก็ยังโอ้โหแทบตาย โอ้ชู สุดท้ายพวกตัว limited ที่เป็นจากเกมต่างๆ ที่มันอาจจะไม่ได้ไประดับ ultra นะครับ แต่มันก็เก่งนะครับ ชูนี่ก็ยังเก่งอยู่นะ ด้วยการที่มันยืนไกลอ่ะ แล้วก็ buff ติด speed และ buff หลบ skill ให้เพื่อนเนี่ย มันยังดีอยู่ เนี่ยผมก็รอตัวนี้แหละมั้ง มันมีให้ล่าด้วยใช่ไหมชาญ คือไอ้ด่านเสาร์อาทิตย์ที่จากเสือขาวอ่ะ ชั้นสี่มัน drop ชาญหกดาวกับเจ็ดดาว เดี๋ยวลองไป search ดูกันชาญ ชาริส เนี่ยอ่างโหเขายังเลเวลไม่เต็มเลยผมยังงิดเลยอ่ะ ถ้าเขาเต็มเต็มก็แย่ แล้วก็ไอ้พวกตัวถึกๆครับ ก็ควรจะมีสักหนึ่งตัว เพราะไอ้ตัวเล็กมันก็ไม่น่าจะไหวแล้วล่ะ คือถ้ามันเขาถึกกันขนาดเนี้ย คือมันจะเอาไปตายอย่างเดียวก็สู้ในระดับล่างๆก็ได้นะ ก็ยังไหวนะครับ แต่ในระดับบนๆเนี่ยไม่ไหวนะ คือมันต้องมี skill ที่ไปแบบทำร้ายฝ่ายตรงข้ามบ้าง อย่างฉลามเนี่ยก็มี skill ไอ้นี่ไง stun ใช่ป่ะ stun แบบแนวหลังเลยอะระยะหลังๆเลย พื้นที่หลังๆ พื้นที่ลึกๆได้ได้เลย ก็ช่วยได้บ้าง แล้วก็ยัง buff เพื่อนได้อะไรอย่างนี้อีก ก็คือยังมีประโยชน์บ้าง แต่ไอ้พวกตัวเล็กไม่มี skill อะคือมันก็อาจจะรับ damage ได้สักวิสองวิแล้วก็ตายไป ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่ถ้ายังไม่มีตัวที่ดีกว่าก็ต้องใช้ครับ อ่า อะไรเราจะไป search กันใช่ไหมว่าชาวด้วยวิธี search ครับ ไป นี่ฮะ Getting Ranger State Info ครับ กดตรงนี้เลยเนี่ย ตัวใหญ่ๆ หลักๆเนี่ย Ranger Name พิมพ์ได้ปะวะ ไม่เห็นขึ้นเลยเอ่อหกดาวดิ น่าจะหกดาว พิมพ์ไม่ได้วะคีย์บอร์ดไม่ขึ้น อืม ลองพิมพ์บนคอมดิ C เออ ขึ้นอยู่ H A แค่นี้แล้วกัน ไม่เจอเหรอ งั้นก็ search แค่ตัวหกเอ้ย สักครู่สักครู่ นี่ครับ สงสัยตัวไหนลองกดหาตรงนี้ดู ตัวที่จะ drop ก็น่าจะหกดาวเท่านั้นแหละเลย ถ้าไม่ใส่ชื่อน่าจะเป็นทุกตัวครับ เนี่ยตัวที่มี drop หกดาว ชาวไม่อยู่แล้วเหรอ แต่ก่อนเคยเห็นนี่ไง drop อ๋อ Sweet Candy Pop ครับ อมยิ้มแสนหวานครับ อยู่ที่ด่านพิเศษที่มาเฉพาะเสาร์อาทิตย์อะด่านเสือขาวนั่นแหละ drop หกดาวและเจ็ดดาวครับ ว่าไม่มีในด่านทั่วไป กังฟูชูนี่ก็ ไม่มาแล้วล่ะ ด่านพิเศษของเขาอะ ใครไม่มีก็ทำใจครับ รอดูตัวใหม่ๆแล้วกัน ตัวใหม่ๆก็เก่งอยู่แหละ ได้เรือดำน้ำเนี่ยก็มาแทนกันได้แล้ว ตัวหกดาวที่น่าล่าก็ไม่มีเลย รอนี้แล้วกันครับ เฮิร์มโคนี่เนี่ย น่าจะดูเก่งอยู่ ล่าไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวพอมันเก่งเดี๋ยวเขาก็เอาออก อ่ะเจ็ดดาวดิ มีอะไร drop บ้าง เค เอส เอ็ม Fairy Hood Coney Fairy Hood Coney ก็ล่าๆไปงั้นๆนะครับ มันก็ไม่เก่งอะไรมาก แต่ถ้าคุณยังไม่มีก็ แบบยังไม่มีตัวเก่งๆครับ ก็ลองใช้ไปก่อนได้ มีตัวเก่งๆค่อยเอามันออกครับ ก็ถือว่าของฟรีอ่ะ ช่วยเริ่มต้นช่วยในตอนเริ่มต้นได้แหละนะ ประหยัดด้วยเก็บบี้ไว้ไว้ใช้ ในแบบอีเวนต์สำคัญสำคัญดีกว่า เนี่ยตัว เจ็ดดาวที่มี drop ชาวปลาดุกนี่อย่าลืมนะครับชั้นสี่พี่ว่ามันเก่งแหละ ก็ออกจากบ้านแล้วติด skill เลยอ่ะ พี่ว่ามันคุ้มนะ น่าจะช่วยในด่านพิเศษได้ อะไรอีกแลบ กดรับของดิเปิดจะรับกล่องเปิดโชว์ซะหน่อย โอ้ไม่ได้ทำไว้ อันนี้ผมไล่ทำไอเทมที่ผม มีน้อยๆอยู่ครับ ก็เลย ทำอย่างที่เห็นแหละ <laughs> คือเผื่อมีอีเวนต์อะไรมาจะได้พอเลยไงแล้ว ไอ้พวก ตัวระดับ ultra เดี๋ยวก็เอาไว้ใกล้ๆเส้นเดือนก่อน ช่วงนี้ก็ทำอันอื่นไปก่อน กล่องเนี่ยขาดบรอกโคลี่ครับ อย่าลืมอย่าลืมสร้างนะครับ รับกล่อง ก็มันได้ตัวหกห้าดาวด้วยมั้ง กบแดงหกดาวก็ได้หนึ่งตัว ที่ได้มานะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเงินครับหมื่นหนึ่งจบ แค่นี้แหละ อ่า จบแล้วกัน ก็อ่าง ทำใจไว้ด้วยว่าคุณจะได้เจออะไร <laughs> เจออ่างค่ายากด้วย เพราะมันอยู่ข้างหลัง แต่มันอมตะให้ให้ตัวเองด้วย แต่บัฟเลือด บัฟอะไรกันปะ บัฟตีเร็วให้เพื่อน โอ้ คือตัวแนวหน้าเรายิ่งโหดอะเสือขาวเรายิ่งโหด ใครที่พอไหว และอยากเสี่ยงก็รออีเวนต์น่าจะ น่าจะมาอีกรอบเลยนะ ที่เพิ่มโอกาส drop คือถ้ามีได้มันก็ดีอ่ะ แต่มันก็ออกยากครับ บอกเลยว่ายากมาก ส่วนใครที่มีแล้วก็รีบอัพครับ คือจำเป็นแล้วล่ะ เพราะ ไอ ดี หัดเป็นไก่พี่ก็ไม่มีอ่าง เริ่มเหนื่อยครับ ฆ่าเขาไม่ได้ครับ ปกติจะใจเย็นใช่ไหม ก็ปล่อยให้มันตั้งตัวไปก่อน เรากดแรกกดอะไรไปเรื่อยๆ แต่ฝ่ายก็มีอ่างครับ เขาก็คือตั้งตัวได้เลย <laughs> อ่างมาสักสามตัวมันก็อมตะกัน เพลินน่ะ ถึงเราจะมีลาโอไปเคาะอมตะมาใช่ไหม ไปตีทะลุอมตะ แต่ลาโอเดินไปไม่ถึงตัวหรอก โดนอัดร่วงก่อน อาจจะต้องเพิ่ม speed หรืออะไรพวกนี้ไปอีก เอาไว้ให้วิกฤตก่อนแล้วกัน แล้วค่อยแก้ไขกันกันอีกที อ่ะวันนี้ก็จบแค่นี้แล้วกัน อย่าลืม ไอ ดี ต่างๆครับ อยู่คำอธิบายใต้คลิป ก็กดตามลิงก์ไปครับ ลิงก์ Facebook มี ไอ ดี ให้น้องแอดเป็นร้อยเลยครับ แล้วก็ด้านขวาบนครับ ตัว i ด้านขวาบน เนี่ย น่าจะบริเวณเนี่ย กดไปโดนอะไรวะ เออ ก็กดเข้าไปดูครับ จะเป็นการสอนเล่นวิธีเล่น พื้นฐาน แล้วก็สอนคำถามคำสงสัยต่างๆ ข้อสงสัยต่างๆครับ โอเค ฝนตกแล้ว แค่นี้ละกัน สวัสดีครับ